ดีชาว Bleach Mobile กันทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาลงคัดเลือกตำหนักครับ10 ครั้งจะชนะได้กี่ครั้งนะ ตัวละครผมก็อัพมาประมาณหนึ่งแหละ พลังอยู่ที่ 560,000นะ จะชนะได้กี่ตาก็ลองไปดูกันครับ <laughs> จำกัดเวลาอยู่ไหนเนี่ยคัดเลือกตำหนักฟึบ จะสู้เขาได้ไหมหนอ เดี๋ยวจะตบด้วยไม้กวาดเลยครับ เฮ้ย มันลุ้นมันลุ้น10 ครั้งจะชนะได้กี่ครั้งเอาสัก5 ครั้งก่อนจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ทึบทึบโอ้โหจับคู่ยากมากเลยมีคนเล่นไหมเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห ขั้น7เอาแต่ตัวเขาน่าจะโกงกว่าอุคิโอล่า
よろしくお願いします。
มาสเต็ปใครจะดีกว่ากัน เปิดโล่เลยครับปุ๊บ ดักตีตีตีฟาดด้วยไม้กวาดฟาดด้วยไม้กวาดอุ้ย ตีตีบวกครับสายบวกสายบวกสายบวก นี่ไม่มีสเต็ปอะไรครับยืนยืนยืนแรกยืนแรกยืนแรก ยืนแรก โอ้ชนะครับชนะ <laughs> ไม่มีสเต็ปเลยครับแบบยืนวัดใจกันไปเลย <laughs> ยืนวัดใจอย่างเดียวเลย เราจะไม่มีหนีครับสู้อย่างเดียวสายเลือดหยุด ปึ๊บ ครั้งที่หนึ่งคือชนะไปครับครั้งที่สองดูกัน เจอไว โอ้โห สูสีสูสีตัวเดียวกันเลย อุลุลุ
よろしくお願いします。
ขอฟาดได้ไหมกว่าสักทีเถอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับแช่ไว้ก่อนนี่ เฮ้ย โอเคครับ โอ้โห สเต็ปเราไม่ดีนะไม่ได้ฝึกมาเลยโหมดเนี่ย ส่วนมากจะเจอบอท <laughs> เลยชนะมาแบบฟลุกๆนะ อ้าวครั้งที่สาม อุ้ย เจอตัวนี้สงสัยจะแพ้แล้วเนี่ย ดูแรงก็ดิ
よろしくお願いします。
เราต้องถอยก่อนไหมเนี่ย ให้เขาปล่อย skill ว่าวไปก่อนนะ ฟึบนั่นไง นี่เข็มปจิตัดน้อยเข็มปจิตัดน้อย โอ้โหโดนอะไรเนี่ย ไม่มีหนีไม่มีหนีครับไม่มีหนีไม่มีหนี ไม่มีหนี ไม่มีหนีไม่มีหนีไม่มีหนีดูใครอยู่ๆก็จะไปไม่มีหนีครับไม่มีหนีไม่มีหนีไม่มีหนี ไม่มีหนีบวกโอ้ ชนะได้ไงเนี่ย สายบวกสายบวกไม่มีหนีบอกแล้วไม่มีหนี ต้องไปอัพตัวก่อนนะเนี่ย ถึงจะสู้ได้นะ เอาอีกครั้งหนึ่งครับดูสิสเต็ปไม่ต้องใช้ครับ บู๊อย่างเดียวจะได้มันๆ แพ้ไม่เป็นไร ที่เราแพ้มาเมื่อกี้นี่หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย ไม่มีหนีเหมือนกันครับ บวกอย่างเดียว ดัดกันไปหนึ่งครั้งแค่ปุ๊บนี่ กด skill ไม่ปูครับ โอ้โหกด skill ไม่ได้เลย มันเกี่ยวกับโทรศัพท์หรือฝีมือผมกากเองนะ <laughs> สู้เขาไม่ไหวเลย โดนก่อนโดนเปิดก่อน มันต้องยังไงเนี่ย ครั้งสุดท้ายครับวันนี้เอา5 ครั้งก่อนเพราะว่าจะต้องไปอัพตัวละครกันครับ <laughs> เพราะว่า รู้สึกว่ามันยังอ่อน เฮ้ยนานเอ้ยมาแล้ว โอ้ขั้น7เจอตัวโกงเข้าไปแล้ว <laughs> คุณคิโอร่า มา รอบนี้ไม่มีหนีครับแดชใส่อย่างเดียว แดชไปเปิดดิครับเปิดดิเปิดดิเปิดเปิด อุ้ย ชิปชิปชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว ดูเลือดหน่อยดูเลือดขึ้นดูเลือดขึ้นปั่นขึ้นดูเลือดดูเลือดอันตีมาแล้ว ได้ใช้ไหมได้ใช้ไหม <laughs> แตก <laughs> โอ้ ฝีมือยังอ่อนหัดไปนะ โอ้ สู้ไม่ได้ครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปอัพไอตัวก่อนนะครับ แต่ว่าของอัพก็ยังไม่ค่อยมีนะตอนนี้ กระตุกกระตุกเอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลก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  ดูของที่สวมใส่กัน เอ้ยยังอัพได้อยู่ ของก็มีจะประมาณนี้นะครับน้อยๆอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มาบวกแบบฮาๆให้ดูมาบวกแบบโชว์สเต็ปไก่ให้ดูนะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ